อันนี้ก็ ขออนุญาตพี่น้องเมื่อกี้ครับพอดีมือไปโดน อ่าแทนที่จะไป stop ไว้กับ ไอ้นี่กลับไปโดนปิดโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเรามา test กัน หลังจากเมื่อกี้เปลี่ยน O-ring ครับเปลี่ยนซีล กระบอก นี่ครับที่เปลี่ยนออกไป ซีลกระบอก อ่าอ่ะ ยกขึ้นยกลง ครับ เปลี่ยนเรียบร้อย อันนี้แปลงเป็นคอเจ็ดสิบครับ คอสีเทาเนี่ยปกติจะเป็นของคอเจ็ดสิบ ถ้าเป็นรถหกสิบหกแปดก็จะเป็นคอสีส้มเหมือนคันนี้ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ก็จะเป็นคอสีส้มเหมือนคันนี้ แต่คันนี้ก็ ก็คอไม่สวยครับคอไม่สวย อนาคตภายภาคหน้า ถ้าไม่ได้ขายออกก็น่าจะเปลี่ยนคอครับ นี่ คอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่แหละแต่ว่าเราซื้อตามสภาพ เราไม่ได้ เราไม่ได้ไอ้นี่ เราไม่ได้ซื้อในราคาที่สูงมากก็โอเคอยู่ ตรงนี้ก็ต้องตีใหม่ นะครับ
ทำข้อแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องได้ดัด
เป็นกอง
ได้ดัดตัวนี้นี่ดัด
ก็ที่มีเดียว
ดัด auger ครับ auger roller ตัวใหญ่นี่แหละ
ฮะ ที่มีเดียวมั้ง อืมจะถอดชุดน้ำ
ยังซึมบ่
มีเดียวฟังซ้ายไอ้ฟังขวาไม่ใช่
อืม โอ้ตัวรถรถหกแปดมันจะเป็นแบบนี้บ่
มันเป็นตัวเตะแบบ
อืม
เหมือนกันถ้าเจ็ดสิบแต่ว่ามันใส่ มันบ่ใส่กันมันใส่สำหรับดึงยังไงหรอก
มันเป็นสลิงเนี่ยนะ
มันเป็นสลิงเป็นเบรกด้วยสลิง
เต้ สลิงนี่เบรกเต้
เนี่ยตัวเตะก็เป็นกลไกเตะคือกัน
อืม โอ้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 แต่บัดเวลาเราเปลี่ยนน็อต เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกบ่
เนี่ยเนี่ยมันจะ
ถอดฝาครอบออก
ครับ
ถ้าเกิดตัวเตะมันหัก น็อตหัวเตะสิบสอง นี่ปัญหาของรถเกี่ยวเล็กนะครับไม่ว่ารถอะไรก็ตามเจ็ดสิบหกสิบเก้าห้ามันมักหักเนาะ หัวน็อตมันมักหักไหม ทั้งๆที่เว้าถึงมันก็บ่ได้รับน้ำหนักหยังเนาะ มันแค่แท่งเปาะแปะเปาะแปะกันซื่อๆนะ
มันลัน มันลันเวลาเขาเขาถอดถอนเวลาถอนเดียวอ่ะ
อืม
เวลาเขาปล่อยมันมันบ่ทันสุดนะ
อืม
มันสิลัน
เออ
มันย่ำดิตัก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  อืม ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอา เอาอันนี้เอาลวดผูกไว้เอาจังซี่ละ บ่เป็นหยังเพราะมันบ่ถึงเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ช่างเข้าไปดูเพราะว่าต้องเปลี่ยน ซีลตัว ก้ามปูเตะเลี้ยว
บ่นี่เฮาก็
เชื่อไหม
เฮ็ดน็อตก็ได้ครับเฮ็ดน็อตตัว
แม่นจอน็อตสิ
อืมเออ
น็อตใส่แล้ว
เออ
ทุบไปพันน็อตเอา
ลอยน็อตไว้ดี
แม่นครับเพราะว่ามันเขาเขาเปลี่ยนข้อปุ๊บมันก็สิยาวกัน
เออ เออ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นข้อเจ็ดสิบ
มันหลายบันไดข้อเจ็ดสิบนี่
ห่วย บ่แม่นสี่สองหมื่นบ่
พอข้อนี่ที
แม่นถ้าเบิกศูนย์นะเบิกใหม่นี่
อืม พอข้อมันก็ยาวออกไปอีกเนาะปากมันก็ยืนยาวไปได้อีก
ตามเนี่ยมันก็เพิ่งว่ามันมีฐานใหม่
อืม
เพราะว่าข้อมันบางอย่างนี้มั้งของของเดิม
อืมมันต้องขยับเข้าไปพุ่นนั่นวะนี่
แม่นมันมาขยับมันต้องเฮ็ดฐานใหม่เบิด
อืม เพราะว่าขั้นนั้นว่าแน่นะอ่ะถ้าเบิ่ง ปีหน้า ถ้ายังได้อยู่น้ำเฮาอีกอะอาจจะได้เฮ็ด
เฮาจังเฮ็ดใหม่
อืมเพราะว่าข้อมันแตก นี่ครับแต่ถ้าเป็นเจ็ดสิบผมเมื่อก่อน ทั้งคอทั้งปากคันที่ขายไปล่าสุดจะเป็นปูเลต ปูเลตอันนี้ก็ อืม
เอาตัวไหน
ออกเกอร์ก็แหว่งแหว่งแหว่ง
นี่บอกว่ามัน
พอแล้วมันมันบิดเข้า
อืม เกียวไอ
มีฐาน
เกียวดันนี่เกียวดันนี่มันมันลูกเท่าไหร่สร้างแหบ
เป็น
ถ้าซื้อใหม่บ่
อืม
ซื้อใหม่มันลูกละ หมื่นหมื่นสามมั้ง
หมื่นสาม
แม่นลูกเลด
ลูกเลนมันเนาะ
แม่นถ้าเฮา แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเอาเอาเอาเกลือเฮามันก็แปดพัน
บอกถึง บอกถึงเอาแล้วเวลาหมู่เจ้าไปเปลี่ยนไปหยังให้เขาสิหมู่เจ้าเฮ็ดจั่งใดสั่งเล่นบ่
ก็
เอามันคือถอดง่ายแท้
น็อตบ่มี
น็อตมัน น็อตมันบ่มี
โอ้
ใช้น็อตตัวเดียว
<laughs> ว่าอยู่คือถอดปัดออกมาซื่อ
แล้วก็มันมันมีตัวกันอยู่นี่ นี่
อืม
ตัวนี้เป็นตัวดันบ่
มันมีตัวกันอยู่นี่
อืม อืม อ๋อซีนมัน
แต่ว่าน้ำมันเกียร์เขาก็ยังงามอยู่ไหม
เปลี่ยนใหม่เด้อ
เขาเพิ่งเช็คบ่
อืม
คิดว่าน่าสิ
รถเขาดูแลอยู่เนาะรถคันนี้
เอาซีลให้มาเบิ่ง
นี่ครับ
ซีลให้ถุงกัน
อันนี้เป็นรถบ้าน นะครับแต่รถคันนู้นนี่ซื้อผ่าน ผ่านในนี่ เขาจอดดีรถคันนั้น
น่าจะจอดนะปีเพราะว่ารถบ่มีจักคนขับบ่มีใครขับ
จอดมา อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าคือเหมือนมีสนิมเกาะรถแล้วบ่ได้ใช้งาน
โอ้ โอ้ย
เอาผ่า
บอกว่าเหมือนมีสนิมละสนิมก็คักเด้อ
สนิมไอ้น้ำคัสซี่อ่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ซื้อผ่านนี่กันแต่ว่า เขาไปเอามาแต่มันเป็นมือเดียว
เออแต่ว่า อันนี้เขาเห็นรถเขาจอดอยู่ในบ้านอยู่นะ
อืม เพราะว่าผู้ไปเอามาน่ะไปเอามาจากในบ้านเขา
อืม
บ้านเฮาในอุบลเฮาโซนเฮาหาบ่มีแล้ว
คันเบ้าถึงอะรถคันที่อยู่เรื่องนกท่าน่ะคันนั้นคันเขา คันเขาย่อมบอกความเป็นมาของมันเฮ็ดจังไดจังไดนี่ โอ้ยสนใจอยู่เด้รถคันนั้น
คันไหน
คันที่ว่าอัน ที่เขาเช็คกันนั่นแหละ
อืมพออีกคันหนึ่งเด้หกแปด
อืม
แต่ว่ารถบิวมาแล้ว
อืม
เขาจะขาย
โอ้ที่เจ้าว่าอยู่อันนั้นน่ะ
อยู่บ่อยู่น้ำยืนนี่
เออที่ว่าอยู่น้ำยืนน่ะ
ล่าสุดที่ไปผ่อน
เออที่เจ้าโทโทรบอก
อ่าแต่ว่าคัสซี่กับเลขเครื่องบ่ตรงกัน
อ้าว แสดง
เลยบ่หยิบมาเลย
แสดงว่าเขายก
รถเขายกเครื่องมา
อืม
ยกเครื่องมานะ หน้าที่ยกเครื่องคัสซี่คนละโต
อืม
มันก็เลยกลายเป็นมาเนี่ยนะ
น้ำน้ำ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮาเฮาบ่ดีกว่า
อืม
ผมก็เลยบ่หยิบมาเลย
อืม ปกติจับน้ำกันกับกับน้องเจ้าน่ะบ่
แม่นครับครับไปเฮ็ดนำกัน
อืม
เพิ่นนี่ก็ไปเฮ็ดนำกันเพิ่นเป็นนายหน้าเพิ่น
เจ้ อืม
เพิ่นนี่ก็เป็น นายหน้าผู้เบิ่งรถไปเบิ่งนำกันไปไปพิจารณาช่วยกัน
แล้วเฟซไผที่ว่าสร้างต่ำ
สร้างต่ำนั่นสร้างมาแต่ทาง ทางไหนวะทาง กะเป็นหมู่นำกันนี่ล่ะเพิ่นก็
เจ้
นี่ล่ะก็เฮ็ดสมอูรถเพื่อนแล้วก็สร้างศูนย์นี่
โอ้ ชุดเจาะบาดาลครับเอามาเจาะบาดาลใครตอนหน้าฝนนี่
ผู้สร้างต่ำนั้นหัวหน้าศูนย์ศรีเมืองยนต์ออก
โอ้อยู่ศูนย์ศรีเมืองยนต์
แม่นครับออก
อืมเอาไอ้อันนี้บักวินยังอยู่ศรีเมืองยนต์วะ
วิ่นมาอยู่น้ำเจริญใช่แหละ
มาอยู่เจริญใช่แล้ว
แม่
อืม
วิ่นมาแทนผมมั่ง
เจ้
อืม
<laughs>
วิ่นมามาแทนผมเพราะว่าผมออกมาวิ่นกับเขา
เออ เขาเปิดรับสมัครช่างเขาก็เขาสิโทรนำเอาแล้วเนาะโทรเอิ้นเอา
แม่น
เด็กน้อยเคยฝึกงานนี่หันเขาก็จะเอิ้นเอา
แก้วอะ
นี่ครับก็คันนี้น่าจะน้ำน้ำมันไฮดรอลิกกับน้ำมันเกียร์น่าจะผ่าน นะครับแต่ว่าคันนู้นนี่ยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนครับคันนู้น เปลี่ยนแน่นอน
คันบ่ได้
มันบ่มีเกี่ยวเลย
แม่นบ่
อืม
บ่แล้วในเสื้อนี่แหม
นั่นแหละเป็นคน
เกียร์มันล่มหมดแล้วเนาะ
บ่ได้นี่นี่แหม
ที่บ่มีหยัง
โอ้ในในเดือยมันพุ่น
เนี่ยมันมีเดือยมันมี
พุ่นอยู่อยู่อยู่ขาเดือยมันพุ่น
เกี่ยวอยู่หุ่นบ่
เนี่ยมันก็เหมือนกันครับ
อืม เจ็ดสิบบ่
เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันเสื้อเดียวกันดิ
เออ
ปั๊มเดียวกันเบิด
แค่แค่เปลี่ยนตัวถังซื่อเนาะ
อืม กับเครื่อง ดี ซี เอ เครื่องเครื่องมัน
กำลังมันดิ
บ่เลยใน ในเล่มเจ็ดสิบมันก็แค่
หกแปด
หกแปดหรือหกเก้านี่ล่ะในเล่มมันน่ะของเจ็ดสิบ
หกหก หกแปด
หกแปดมันในเล่มเจ็ดสิบ
อืมนี่เจ็ดสิบหกสิบแปดแรง
แต่เครื่องตัวเดียวกัน
หกสิบแปดแรง
ก็แสดงว่าเครื่องตัวเดียวกัน
แค่มาอัพอัพ ไอ้นี่คืออัพรุ่นขึ้น
ตู้ เนี่ย
อัพรุ่นขึ้นแล้ววันนี้ก็บวกราคานิดหน่อย
บ่นิดหน่อยเลย
<laughs> บวกนิดหน่อยดิ นี่ครับ มาดูความคืบหน้า ต้องวันนี้ไม่รู้ว่า ต้องอะไรยังไงถ้าเจ้าอัน นั่นเจ้าเจ้าเช็คเบื้องตัวฟ้าปิดหันนั่นให้น้ำให้เด้อสันเด้อ
ฝาปิดข้างหลังบ่ครับเครื่องอัน
บ่บ่บ่ไอ้ฟ้าปิดไอ้กล่อง
กองไออากาศ
กล่องดักฝุ่นน่ะ
ครับผม
อืม พอถ้ามีก็เอามานำเลย เพราะว่าโอ้ไว้สันบ่ได้ดอกหาฝนตก
น้ำแตกไปเด้อเนาะ
เว้ย
เรียบร้อยเลยแล้ว
บ่ยั่งแล้วใครตัวนี้บ่ได้จอดนี่ยังบ่ได้เฮายังบ่ฮู้ว่า กล่องทางในเป็นจังไดแม่นบ่ล่ะ
ไม่ครับกองกองอากาศมัน
ก็ อืม มันลูกเท่าไหร่บุนี่
มันใส่ก็หลุดในสร้างเบียด กองรถเกี่ยว
มันน้อยก็เจ็ดสิบอยู่เด้นี่กล่องมันนี่
มันตัวเดียวกันหรือมั้ง
มันคือจังซั่นแม่
แม่นบ่ ดูก่อนครับ ผมว่ามัน เหมือนมันจะเล็กกว่าเจ็ดสิบนิดนึง
ผมอยากมันบ่มีขายภาษาที่
นี่นี่นี่ แล้วชุดฟ้าเขายางสิงู เฮ้ย
เออ นะครับเดี๋ยวคันนี้ก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกเลี้ยวนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเลี้ยว แต่คันนู้นนี่จะได้รื้อเยอะครับก็คือรื้อเกียร์ เปลี่ยนชุดเกียร์ ออกกับ อ่าเปลี่ยนปั๊มตัวยกข้อ
เมียนต่ำขาหลัง
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวไหนก็มีแต่ช่างโอ้
เอาไฟเพิ่มมาสินะ
คันนี้สเตอร์พานเลย
อันนี้ดึงออกก่อนสิ
วันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนยังอยู่บ่
ถ้าไม่เสร็จก็ต้อง
ไอ้ที่บ่ทายน้ำมัน หืม
<laughs> เอาให้ชั่วกันรถเด้อ
เอาหลังมาเสียวหาน้ำมันมาโลดอยู่นะ
นี่ครับ
ยุบน้ำมันไว้หน่อย
นี่ครับก็ ไล่ไล่เช็คไล่เก็บไปเรื่อยครับตัวนี้
ยกเครื่องถึงว่าถึงผ้าเกียร์เลย
อันอันนี้อันมันบ่ได้มีฝาปิดมามันบ่หมองนี้
แม่นครับ
โอ้มันสิบ่ฮ้อนปานหยังบ่น้อพระเอกบัดนี้
หาเอาแล้วมาปิด ก็เอาของขั้นไหนที่มาปิด
คันใด
มันมีมันมีเบิร์ดมองไปมาตัวนั้น มันมีสองสั่นเนี่ยฝาปิดตัวนี้
บ่
มันมีตัวฝาขาวกับฝาเด็กข้างใน
เดี๋ยวไป ไปดู โอ้ยมีแต่ฝาเหล็ก
ตัวไหนมีแต่ฝาเล็กกันบ่
แม่นเป็นฝาเหล็กอย่างเดียวเลย
แต่ก็ตัดเล็ก ฉันมาสีที่แล้วกัน
เฮ็ดซิ่งแล้วใส่
เนี่ย
มันมีแผ่นซิ่งอยู่บ่เป็นหยัง นี่ครับมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปตัดแผ่นซิงค์ครับ แผ่นซิงค์แล้วก็ หุ้มด้วยฟองน้ำนิดนึงแล้วก็เอามาติดแปะ เพื่อกันความร้อนครับ เป็นไร
เบอร์สิบเจ็ดอยู่หน่อยจ้ะ
อันนี้ก็ คันนี้ก็เป็นรถที่เขาใช้งานอยู่ประจำทุกปีครับ แต่ว่าคันที่เราจะได้ทำเยอะก็คือคันนี้ ซึ่งรถคันนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาบอกว่าไม่ได้จอดเอ้ยไม่ได้ใช้งานเลยช่างแหบบอกไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยครับ ไม่มีคนขับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆ จัดการไปครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็คง ต้องมาตีตัว ปากฉลามออกมานะครับตีปากฉลามมา เพราะปากฉลามมันน่าจะชนต่อ ตัวนี้น่าจะชนต่อแล้วก็หัก แต่ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะเอาออกยากครับเหล็กเหล็กไม่หนา เหล็กบางบางกว่าเจ็ดสิบเยอะ นี่ปกติมันต้องอยู่อย่างนี้ นี่มันต้องอยู่อย่างนี้ครับ เพื่อว่าเวลาเราเกี่ยวข้าวมันจะได้ช้อนช้อนเอาตามคันนาได้ นะครับ นี่แหละ อันนี้ก็ คุกคุกคิกคิกกันอยู่อย่างเงี้ยครับวันนี้ ทั้งวันแน่นอน โอ้นึกว่าสายเกียร์ถ่ายมา มันว่าน้ำมันไฮดรอลิก พวกนี้จะใช้ระบบไฮดรอลิกหมดครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ แล้วก็ชุดปั๊มนะ ระบบการทำงานด้วยน้ำมันไฮดรอลิกเหมือน เหมือนรถแทรกเตอร์ทั่วไปนะครับ นี่
พ่อบ่ล่ะถามทำไมอีเบิ้งจะแผ่น
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับว่านี่ชุดผ้าเบรก ผ้าเบรกเลี้ยวรถเกี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันทอพอถอดออกมาปุ๊บก็จะเป็นแผ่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 นเหมือนแผ่นคัด มันมีทั้งหมดจากแผ่นเกาะสร้างแหบ
แผ่นเหล็กมีแปดแผ่นไอ้แผ่นเบรกมีแปดแผ่น
แผ่น แผ่นเบรกมีแปดแผ่น
ครับ
และแผ่นไอ้นี่เลย
แผ่นเหล็กนี่มี มีเก้าแผ่น
อืมนี่ครับ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าเคยเปลี่ยนเจ็ดสิบไปตอนนั้น เจ็ดสิบ กำเลี้ยวแล้วไม่ยอมไม่ยอมไป ก็ เปลี่ยนออกนี่ครับแต่ว่าถ้าเป็น รถ รถใหญ่รถ เกี่ยวใหญ่นี่จะใช้ระบบปั๊ม ปั๊มตัวเดินนะซ้ายขวา นะครับจะไม่ได้เป็นแบบนี้ รถเกี่ยวใหญ่แต่ว่ารถเกี่ยวใหญ่ถ้าเจ๊งมาก็ หนักครับแต่นี่ก็ราคาก็ไม่สูงมาก นะครับหลักพัน ทำกันได้อยู่กันได้แต่ถ้ารถเกี่ยวใหญ่นี่อุ้ย โดนมานี่เยอะครับ นี่ เขาจะเอาออก นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ฝาหน้าสุด ตัวบนสุดนี่ก็เป็นชั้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 นไป นะครับ เหมือน ก็มาดูนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วครับเดี๋ยวรอ เช็คของก่อนครับว่า ชิ้นอะไรมันต้องเปลี่ยนชิ้นไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่ๆน้องๆท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้นำเสนอคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีสาระและก็ความรู้ด้วยนะฮะ
ส่งรูปมาให้ดูหน่อยครับว่าเป็นคันไหน
ว่า ในการซ่อมบำรุงรถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ย นะครับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็จะ ได้ความรู้นะครับไม่ได้มากก็น้อยนะฮะ ไม่น้อยก็มากนะครับ <laughs> นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ